สวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมา รับชม การที่ผมให้ช่างมาดามโกดังให้ครับเขาเรียกว่าดามแข็งนะครับ มาดูว่ามันจะถูกหลัก ที่ท่านผู้ชม ช่วยดูให้ผมหน่อยนะครับว่าที่ผมทำนี่มันถูกไหม นะ ก็คือ เสาที่ผมบอกว่าตั้งเสาขึ้นคู่แล้วก็ ถักยิงทะแยงถักนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เสาหน้าห้านะครับหน้าห้าเหมือนกันกับเหล็กเฮดบีมที่เขาเอามาใส่ แล้วก็ถักอย่างนี้นะครับ ตั้งต่อหม้อขึ้นมา ขุดลงไปประมาณเมตรคูณเมตรครับ เมตรคูณเมตร ก็จะมี เพิ่มรางกันสะบัดนะครับรางประตูกันสะบัด นี่ฝั่งนี้ก็ตั้งต่อหม้อเหมือนกันแต่ว่าประตูมันรูดไปทางนี้ ก็เลยเย็บได้เฉพาะข้างบนหัวทีนี้โกดังมันโยกใช่ไหมเขาก็เลยยิงทะแยง ให้เลย นะครับ แล้วก็เสริม รอบโกดังเลย รอบไปหมดนะครับ ไปจนสุดนู่นอะ ไปหมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเวลามันโยกเขาจะเอาน้ำหนักตัวบนที่มันโยกนะครับทิ้งลงมาใส่โคนเสา มันจะโยกน้ำหนักมันก็จะทิ้งมาอยู่ตรงนี้ข้างบนก็จะไม่มีสิทธิ์โยกได้เลย นะครับผมทำตัวนี้งบประมาณ 100,000 บาทครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะเสาที่เขาต้อง เสริมก็มี ต้นนี้หนึ่งต้น ไล่ไปจากด้านข้างก่อนนะหนึ่งต้น ก็ทีตัวหม้อนะครับ หนึ่งต้น แล้วก็อีกตรงกลางมาดูตรงกลาง เว้นเสาหนึ่งแล้วก็มาตรงกลาง นี่ครับ ก็คือมุมทุกมุมอ่ะดามทุกมุมเลย จะมีเสาขึ้นไปเหมือนกัน แล้วก็มีเสาขึ้นไปเหมือนกัน ยิง ทะแยง กันมันโยก นะครับมันโยกจนแบบว่า ฝั่งเนี้ยไม่โยกเพราะว่าตอนที่ผมทำโกดังใหม่ๆตอนนั้นอ่ะผมมีดินแข็งอยู่แล้วฝั่งนี้ส่วนเป็นดินที่ถมใหม่ก็คือฝั่งจากเสาตรงนั้นอ่ะยาวมานี่เลย ยาวไปจนสุดตรงนั้นอ่ะจะเป็นดินถมใหม่หมดเลย เป็นดินทรายฝั่งนี้จะเป็นดินเหนียวที่เอาขึ้นมาจากสระสังเกตว่ากำแพงจะไม่ร้าวสักที่เลยตรงนี้ กำแพงไม่มีร้าวสักจุดเลยแต่มาดูทางนี้ครับ ถ้าดูทางนี้ กำแพงโอ้โหแบบ ร้าวจนแบบว่า มันโยกจนแบบว่าเหมือนจะถล่มลงมาให้ได้ผมก็เลยกันเอาไว้ดีกว่าแก้นะ ถ้าเกิดไม่ทำอย่างนี้ก็คือเสียหายครับ เสียหายหมดเลย นี่ดู มัน ไม่ใช่ร้าวน้อยๆนะครับร้าวหมดเลย นี่มันโยกจนแบบว่า คือมันจะแตกออกจากกันให้ได้เสามันจะหักออกให้ได้ ร้าวไปจนสุดนี่แล้วก็ ด้านเนี้ยทั้งหมดเลย ก็ใช่ เขาก็เลย กันมันโยกก็คือยันจากตรงนั้น เย็บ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 ลงมาหมดเลยนะเย็บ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 ลงมาตั้งตรงนี้ปุ๊บ ก็คือให้น้ำหนักมันทิ้งมาอยู่ตรงโคนเนี่ย มันถูกหลักไหม ให้ท่านผู้ชมลองดูแล้วทีนี้ ถักทุกมุมแบบนี้เลยนี่คือตัวอย่างแรกที่เขาทำให้ดู ตัวอย่างแรกนะครับ ก็คือถักแบบนี้ ที่แรกผมบอกว่าเขาบอกว่ามีคนแนะนำว่าให้ดึงสลิง เป็นกากบาท ทีนี้รถผมมันมีแมคโครไง ถ้าเกิดดึงสลิงยกขึ้นนี่คือล้มทั้งโกดังอ่ะมันจะเกี่ยวสลิงขาดหมดเลย นะครับ ช่างเขาก็เลยบอกว่าดึงเฉพาะมุมถ้าอย่างนั้นก็ดึงเฉพาะมุม นี่ครับที่เขาถัก อย่างนี้เลย มันจะแข็งไหมเนี่ย แต่มันก็ดีก็อันเดิมแน่นอนแหละเพราะว่าอันเดิมมันมีเสาเดียว อันเดิมมันมีแค่เสาเดียวอันนี้เรามีออกมาตรงนี้อีก นี่ แผงข้างบนที่มันโยกเนี้ยเดี๋ยวเขาจะหาวิธี แก้ให้ นะครับตรง คือตรงเนี้ยมันประตูมันสูง ประตูมันสูงมากประตู6 เมตรนะเนี่ยนะประตูตัวเนี้ยแล้วก็กว้างด้วยประตู มันก็เลยโยกครับ ประตูสูง6 เมตรนะครับ สูง6 เมตร ก็คือเอารถเทรลเลอร์ใส่แมคโครเข้ามาจอดได้เลยไม่ต้องเอาลง นี่ก็รถเครนช่าง นั่นแหละดามอย่างนี้แหละ เขาก็เลยขนของมากองเอาไว้ มาลุงตุงลังรถผมก็เลยกลายเป็นรถของเก่าไปเลย กองเกิงอยู่ด้วยกันไปหมดโอ้ย อย่าให้ถูกรถก็พอเด้อช่าง ทำมาแพง จะเอาออกไปล้างอย่าสงสารมัน รถแมคโครก็ใครอยากจะซื้อก็มาซื้อครับ 450,000 ครับคันนี้ Mark II SK 045 นะครับ Mark II นี่ฝั่งนี้เขาก็ขุดไว้แล้ว ขุดท่อหม้อ นี่นะครับ เทลงไปลึกอยู่นะ นี่ ผมมาดูอยู่ตอนที่เขาขุดผมก็ดูอยู่ ตรงนี้มันก็มีตอหม้อเหมือนกันนี่ อันเดิมมันก็มีเหมือนกัน นะครับผมก็เลยบอกว่าอันเก่าอ่ะมันจะไม่แข็ง ให้ทำอันเนี้ยให้มันใหญ่กว่าอันเก่า นะครับ เขาก็ขุดลงไปแล้วก็เอารถปูนเข้ามาเทให้เลย ฝั่งนี้ทั้งหมดเป็นดินถมใหม่ มันก็น่าจะทรุดแหละนะเพราะว่ามันเป็นดินถมใหม่ นี่คือคาน นะครับ นี่ เป็นอิฐบล็อกก้อนแรกตัวนี้ ร้าวไปหมดแล้ว ดูดิ เนี่ยมันหักออกจากกันไปหมดแล้วมันโยก หักออกจากกันไปหมด คือมันเตรียมที่จะลาก่อยอ่ะ เจอพายุในรอบ40 ปีนะ คนที่วันนั้นอ่ะที่เจอพายุกับผมที่ใครดูคลิปผมอ่ะเขาบอกว่า เกิดมาอายุ40 ปีเพิ่งจะเคยเห็นพายุ ที่แรงขนาดนี้ครั้งแรก แต่โกดังผมก็ผ่านมันไปได้นะโกดังผมอ่ะ ถือว่าได้สูตรได้ หลักวิศวะอยู่ มีแบบมีอะไรอย่างดีนะครับเนี่ย เทคานรอบๆ ก็โอเคอยู่ช่างก็ โอเคอยู่ ทำได้ดีอยู่ ใครสนใจอยากได้นี่ไหมถุงลม S700 มีหลายลูกมากเลยโชคเชิร์กพวกนี้มีหมด เอ๊ะวันนั้นไปเอาไป บางทีก็แอบเสียดายอยู่นะของ มีแต่ของมีราคาทั้งนั้นแต่มันเก็บยังไม่ได้มันเป็นระเบียบยังไม่ได้อะ คือหลังจากที่เขาทำนี่ต้องทำเก็บระเบียบจัดระเบียบใหม่ จัดระเบียบของใหม่ทั้งหมดเลย ดูสิมันเดินเพลินพึกอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันจะมีแต่ของมันไม่มีที่จอดรถเลยทีนี้ ผมว่าผมต้องต่อเติมแล้วแหละ ยิงลงมาสักช่วงหนึ่งแล้วก็ทำเป็นที่เก็บของ ด้านข้าง ทำเป็นที่เก็บของด้านข้างเทปูนให้มันดีๆเก็บของ เอาให้มันมาหน้าเนี่ยยิงยาวลงมาหน้าห้องน้ำลองดู ลองทำอย่างนี้ลองดูก่อน หาเงินสักก้อนก่อน ประมาณน่าจะประมาณ200,000อ่ะ อุ้ยแม่ ห้องน้ำก็หักอีกแล้ว เพิ่งจะเห็นนะเนี่ยเพิ่งจะให้เขายก คงจะไม่รอดหรอกเงินแสนผม <laughs> ห้องน้ำ คงจะได้แต่หลังคาแหละ ไปอีกแล้วเนี่ยออกอีกแล้ว ไม่รอดแล้วครับ ไม่น่ารอดหรอก หักอีกแล้ว คงจะต้องรื้อออกหมด ให้เหลือแต่หลังคา รื้อออกดีดขึ้นใหม่ทำใหม่ โอ้ตายแล้วทำรีบเกินไปเอาดินมากองแล้วก็ เอาดินมากองแล้วก็เทเลยไหมเททำอันนี้เลยห้องน้ำเลย ลืมไปว่าดินมันไม่อยู่ อันนี้ก็ต้นจาน ขอเสียยางมาก็ไม่ตายนะต้นจาน นะครับใส่รังมาอย่างดีแล้วก็ต้น ลิ้นฟ้าต้นอะไรนะเขาเรียก อะไรนะภาษากลางเขาเรียกอะไรนะชื่อเพราะอยู่นะ ต้นอะไรนะชื่อมันนะ เนี่ยต้น ลิ้นฟ้าครับภาษาอีสานลิ้นฟ้าบักลิ้นฟ้านี่แหละ ไม่ตาย ให้เต้เป็นคนปลูกถ้าผมปลูกไม่เหลือไม่รอด ตายหมด อันนี้ให้เต้เป็นคนปลูกครับ นี่ผมกับ GM ปลูกก็คือต้นหูกระจง ผมทำไมถูกโฉลกกับมันดีแท้หูกระจง คุณดูหูกระจงต้นนี้นะ เนี่ยหูกระจงสองต้นเนี่ย กับต้นมะม่วงเนี่ยปลูกพร้อมกันกับหูกระจงสองต้นนี้มาดูความแตกต่าง มาดูความแตกต่างปลูกพร้อมกัน ดินดีไม่ดีจะอยู่ที่มันอยู่ที่ดินล้วนๆแหละ อยู่ที่ดิน ให้ดินเป็นตัวตัดสินนะครับ นี่ปลูกพร้อมกันกับสองต้นนี้ นี่ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนี่ ต้นหนึ่ง แล้วมาดูอีกนี่ต้นหนึ่งปลูกพร้อมกันเป็นเพื่อนกัน ไม่ตายแต่ก็ไม่โต คือกูไม่ตายอ่ะแต่กูไม่โต นะครับนี่ อุตส่าห์เอายางมาไว้วงไว้ เนี่ย โอ้โหมันถือจริงๆไม่ตาย ใครบอกว่าผมขุด อะไรนะดินแข็งคือผมเอาดินอย่างดีมาใส่ตรงนี้แล้วก็ขุดเป็นหลุมกว้างเลยมันก็ยังอย่างเงี้ย งงกับมันเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกอไผ่กันมันต้องมาปลูกกอไผ่ เอาไผ่นอไผ่อะไรนะไผ่กิมสุไผ่อะไรนะที่เขากินกันอ่ะหวานๆอ่ะนี่เอามาปลูก เอาแมคโครมาปลูกเลย เพราะว่ามือผมปลูกอะไรก็ไม่ติดผมเอาแมคโครปลูกครับ ขึ้นไหม ปลูกไว้ริมสระอย่างนี้เลยโอ้เหลืองแล้วโอ้ตาย ตายซะเนาะปลูกลึกเกินไปหรือเปล่า อันนี้เกิดอยู่ เกิดต้นหนึ่งก็ยังดี อันนี้ได้อยู่หนอหนึ่ง ขึ้นอยู่ แต่อีกสองอันน่าจะไม่รอด รอดยากเหี่ยวแล้ว อันนี้ขึ้นอยู่ เอาไมโครปลูกก็ตายนะ คนอย่างผมเนี่ยมันปลูกอะไรไม่ขึ้นจริงๆขนาดเอาไมโครปลูกก็ตาย ไม่มีรอยคนเลยนะไม่ได้เอาคนไปปลูกไม่มีรอยเหยียบไม่มีรอยเท้าเลย ก็คือ ขุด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 ปุ๊บไมโคร เกามาทิ้งลงปุ๊บ ดินกวาดเอามือต่อต่อต่อให้มันตั้งขึ้น <laughs> กลัวว่าโดนมือตัวเองมันจะไม่เกิดนะครับ เนื้อที่ตรงนี้2 ไร่ 3 งานมั้ง นะโกดังก็กินไปประมาณ600 ตารางวา กินเนื้อที่ไปนะครับก็เหลือส่วนใหญ่ก็เป็นสระ ลูกนี้ ผมก็จะถมประมาณเนี้ย นี่จาก ตรงที่ขุดดินอ่ะมาจนถึงต้นขามเทศเนี่ยนี่ ใช้งานตรงลานตรงนี้ ข้างหลังก็จะมีน้ำ คือ ถ้าจะบอกว่าฮวงจุ้ยเนี่ย เขาให้มีสระให้มีน้ำนะมันถึงจะ ดูแล้วมันชุ่มชื้นแล้วมันเย็นสบายไม่ร้อนไม่อะไร ให้มีน้ำผมก็ชอบว่า มีที่ก็ต้องมีสระสักลูกหนึ่งนะครับ สระลูกนี้ก็น้ำไม่เคยแห้งเลย ชาวบ้านเอาวัวเอาควายมาลงก็ไม่เคยห้ามครับ พยายามอยู่เป็นมิตรกับชาวบ้านนะครับ เนี่ยก็จะเร่งถมล่าแล้งนี่แหละเร่งถมไล่มาเงี้ย ถ้าถมมาอย่างนั้นมันซุด ถมไปอย่างนี้ทีนี้ ถมเป็นแถวหน้ากระดานนี้ไป ถ้าถมมาทางนั้นมันซุดสไลด์ลงเห็นไหมรถไอ้น้องมันสไลด์ลงในคลิปนั้น นะครับฝั่งนั้นดินมันเป็นดินทราย ต้องไล่มาจากทางนี้นะครับประมาณอีกสัก ตีเอาไว้เงิน100,000อ่ะถมตรงเนี้ย เงินที่หามาได้ทำไมผมถึงไม่มีทุนทำซื้อรถขายรถ นี่ไงมาลงอยู่อย่างนี้นะนี่ ผมชอบสร้างชอบก่อสร้างชอบ เหมือนนกอ่ะต้องสร้างรัง นกก็ต้องสร้างรัง นะครับ ผมว่าถ้าเราสร้างเอาไว้ดีลูกหลานก็จะสบาย เนี่ยทำเอาไว้มันก็ตกไปถึงลูกถึงหลานนั่นเนี่ย มันไม่ได้ย่อยสลายลงเหมือน ต้นไม้ตายมันไม่เหมือน มันอยู่อย่างเงี้ยแหละมันจะอยู่อย่างนี้แหละจนถึงลูกหลานก็ยังดี เขาจะทำอะไรต่อก็แล้วแต่เขาเราสร้างไว้ให้แล้วนะครับ เขาอยากจะถมเขาอยากจะทำเต็มอะไรก็แล้วแต่เขาอยากจะทำบ้านอะไรก็แล้วแต่ ผมมีปัญญาทำให้เขาไว้เรื่อยๆอย่างนี้แหละ ชอบก่อสร้าง ชอบทำ โอเคไอ้นี่ก็จอดไว้รอช่างสีมาเอาไป ใส่ปั๊มน้ำนะครับเผื่อได้ใช้ เจ้าเอสซีรีส์800อันนี้ก็เพิ่งจะลอง ใส่ดินดู ใส่ดินเต็มกล่องยกดัมไม่ขึ้นครับประมาณ3 ตันยกไม่ขึ้น2 ตันอะ ขึ้น2 ตัน ใส่ได้2 ตันนะกระบะคันนี้ นี่ลองกันแล้วนี่ ได้2 ตัน ขอบคุณครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ